คุณผู้ชมคะพามาดูที่บ้านหนองจานกันต่อหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าจังหวัดสระแก้ว ไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านเตรียมพร้อมเลยนี่ซักซ้อมกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมีการซักซ้อมแผนอพยพกันพร้อมรับมือถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาท่านผู้ว่าบอกเป็นห่วงชาวบ้านทุกคนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการซักซ้อมทุกชีวิตต้องปลอดภัยค่ะวันนี้ที่จังหวัดสระแก้วมีการซักซ้อมแผนอพยพประชาชนในพื้นที่เพื่อความปลอดภัยรับมือเหตุฉุกเฉินนะคะเมื่อวานท่านผู้ว่าลงพื้นที่ไปคุยกับผู้นำชุมชนแล้วก็รวมตัวกันเนี่ยค่ะพูดคุยกันทำความเข้าใจกันที่บ้านหนองจานเตรียมซักซ้อมแผนอพยพ
ครับ
ประชาชนที่อำเภอแนวชายแดนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่ปลอดภัยเขาคัดเลือกเอาหมู่บ้านที่อยู่ตามแนวชายแดน4อำเภอ
ใช่ครับ 4 อำเภอก็จะมีอำเภอตาพระยา อำเภอโคกสูง อำเภออรัญญประเทศ แล้วก็อำเภอคลองหาดนะครับ
นี่แหละค่ะก็ซักซ้อมกันและที่สำคัญคือต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันว่าขอให้ชาวบ้านไม่ต้องแตกตื่นนะคะเนื่องจากเป็นการฝึกซ้อมแผนอพยพเท่านั้นเน้นย้ำเลยค่ะว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์จริงเป็นการซ้อมเพื่อให้เกิดความคล่องตัวค่ะ
เกิดสถานการณ์ อันไม่พึงประสงค์ขึ้น ตกใจก็ไปแล้วใช่ไหมครับ นี่แหละเราถึงบอกว่า มันจะต้องเข้าใจหัวอกคนชายแดนนะครับเพราะเราอยู่ใกล้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ไม่มีใครบอกได้ นะครับใครก็บอกไม่ได้นะครับ เขาก็บอกไม่ได้เราก็บอกไม่ได้ ดีที่สุดคือการเตรียมความพร้อมไม่มีใครรู้ดีเท่าอสมแล้วใช่ไหม บ้านไหนติดเตียงเนี่ย ผู้หญิงผู้ชายรู้หมดนะครับแต่เวลาถ้าเราจะย้ายเขาทำยังไง ในบ้านนั้นมี2 คน อุ้มไหวไหม นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมเป็นห่วงแล้วก็มาบอกก่อน นะครับแล้วก็ทุกอำเภอทำเหมือนกันหมด นะครับผมสั่งไปแล้วนะครับบอกว่าให้ไปดู นะครับลูกเด็กเล็กแดงผมเลยมาพบแบบต้องใส่เสื้อกั๊กกับเขาด้วย ปกติผมไม่ค่อยใส่นะ เพราะเวลาใส่มันชอบมีเรื่อง เนี่ยเสื้ออย่างเงี้ยไม่น้ำท่วมกับไฟไหม้มันจะอยู่อย่างนี้ นะครับ ก็เลยเป็นห่วงนะครับแล้วก็
ท่านบอกปกติเนี่ยไม่ค่อยใส่เสื้อกั๊กแบบนี้นะคะปกติจะใส่เฉพาะเวลามีเหตุเท่านั้นแต่ว่ารอบนี้ก็ถือเป็นการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเน้นย้ำชาวบ้านยังไม่ต้องแตกตื่นแต่การฝึกซ้อมอพยพเนี่ยเพื่อเป็นการรับสถานการณ์ได้นะคะในขณะเดียวกันค่ะก็มีการชี้แจงเรื่องของการเยียวยารอบแรกรอบที่2ครอบคลุมไปกว่า
ครับ
32,000 ครัวเรือนแยกจ่าย 2,000 ถึง 5,000 บาทตามระยะเวลาการอพยพบางรายเนี่ยยังไม่ได้รับเงินนะคะเพราะว่ามีปัญหาบัญชีไม่ตรงกับ บัญชีที่รับหรือว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เอาไว้ส่วนกลุ่มที่อพยพไปบ้านญาติหรือว่าไปอยู่ที่วัดอันนี้ได้รับเงินเช่นกันนะคะท่านชี้แจงเลยในขณะเดียวกันค่ะมีการร้องเรียนจากชรบบ้านหนองย่าแก้วซึ่งไม่ได้อพยพออกจากพื้นที่ต้องอยู่ดูแลความปลอดภัยแต่ว่าไม่ได้รับเงินเยียวยาเบื้องต้นท่านผู้ว่าบอกประสานขอเงินช่วยเหลือแล้วรายละ 1,000 บาทให้กับชรบแล้วก็ ใครก็ตามที่เข้าเงื่อนไขนะคะเดี๋ยวทั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการรอพิจารณาจากท่านนายกรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งค่ะ
ใช่ครับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญที่ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ของสระแก้วนะครับ เสียงผีโหยหวนนะวันสองวันนี้หลายคนจะได้เห็นคลิปได้ฟังเสียงกันนะครับมันจะมีเสียงซาวหลอนๆแบบนี้นะเดี๋ยวลองไปฟังเต็มๆกันหน่อยนะฮะ
เนี่ยค่ะ โอ้เหมือนหนังผีอ่ะใช่ไหมคะเป็นอารมณ์เสียงแบบหลอนๆผีๆ
เนี่ย หลอนๆน่ะ ขนลุกอยู่เหมือนกันนะพี่นิฟคือก็ต้องยอมรับว่าเสียงเนี้ยมันเปิดมาจากฝั่งไทยตรงชายแดนนะครับ
ค่ะ
คือเจตนาของชาวบ้านที่เขาตั้งใจจะไปเปิดโดยเฉพาะกลุ่มของคุณกันจอมพลังก็คือในเมื่อไล่ก็ไม่ออกนะบอกให้อพยพผลักดันออกไปก็ไม่ออกลองดูซิถ้ามีเสียงผีกวนแบบนี้เนี่ยจะกลัวกันไหม แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นผลนะครับเพราะว่าทำเอาชาวกัมพูชาบางส่วนที่อยู่แถวแถวหมู่บ้านเปรยจันเนี่ยถึงกับตกใจแล้วก็หวาดกลัวกันทั้งคืน
นี่
นอนไม่หลับเลย
โอ้
คือเขาก็บอกว่าเอ็มไม่รู้ว่าเสียงเนี่ยมันมาจาก ทางไหนกันมันเป็นผีจริงหรือผีปลอม
แล้วมันลอยๆมาใช่ไหมคะกลางคืนน่ะ
เนี่ยนะครับเรื่องนี้ทำให้สื่อของกัมพูชาครับออกมานำเสนอข่าวนะครับว่าการกระทำดังกล่าวของไทยมองว่าเป็นการเหยียดเชื้อชาติละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านโดยเฉพาะเด็กผู้สูงอายุผู้ป่วยเพราะว่าไอเสียงผีโหยหวนเนี่ยมันถูกเปิดช่วงประมาณสัก 4-5 ทุ่ม
ค่ะ
แล้วก็เปิดต่อเนื่องจนถึงเกือบตีหนึ่ง มีเสียงเครื่องบินขับไล่อีกด้วย
อ๋อ
ตอนตี 3กว่าๆจนถึงเกือบตี
ค่ะ
4แล้วเหตุการณ์นี้ก็สร้างความตึงเครียดในพื้นที่อาจจะนำไปสู่ข้อพิพาททางการทูตระหว่างไทยกัมพูชาหากไม่คลี่คลายอย่างเหมาะสม
ค่ะ
อันนี้คือสื่อกัมพูชาเขานำเสนอนะครับปรากฏเมื่อคืนนี้เลย 3 ทุ่ม 11 ตุลาคมครับ มีเสียงโหยหวนดังอีกรอบแต่รอบนี้ นักข่าวใช้คำว่าน่าสะพรึงกลัวมากกว่าทุกครั้งเพราะมันมีเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นประกอบกันด้วยครับ
อุ๊ย อุ๊ย
โอ้โห
กล่อมลูกด้วยอ่ะ
เหมือนแบบผีโบราณของไทยอ่ะ
แม่นาคไหม
ไม่แน่ใจเลยอ่ะแต่ว่ามันโหยหวนซะเหลือเกินนะครับ
โอ้
นี่ยกระดับความหลอนขึ้นทุกวัน
ค่ะ
นะครับจนทำให้เมื่อคืนนี้ชาวกัมพูชาหลอนจัดถึงขั้นต้องเอาคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว IOT
อืม
ลงพื้นที่มาฟังเสียงผีโหยหวนด้วยตัวเอง
ค่ะ
ตอน 5 ทุ่มเมื่อคืนนี้ นี่ มากันหลายคนเลยนะครับ
ค่ะ
ทางเพจ Army Military Force นะครับโพสต์ข้อความบอกว่าขยันแท้กองทัพกัมพูชาพร้อมด้วยผู้ว่าจังหวัดบันเตียเมียนเจยพาคณะ IOT ลงพื้นที่ชุมชนบ้านเปรยจันทร์บ้านโจกเจยก็คือบ้านหนองยาแก้วกับบ้านหนองจานเนี่ยแหละครับเพื่อติดตามเฝ้าดูพฤติกรรมของประเทศไทยที่เปิดเครื่องเสียงใช้เสียงผีโหยหวน
ค่ะ
ถือว่าเป็นการข่มขู่คุกคามทางจิตใจ แล้วก็สร้างความรำคาญใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่
อืม ค่ะ
ส่วนเพจกลาโหมของกัมพูชาก็โพสต์ข้อความเช่นกันบอกว่า 5 ทุ่มเมื่อคืนนี้ กระทรวงกลาโหมของกัมพูชาประสานคณะ IOT ลงพื้นที่บ้านโจกเจยและบ้านเปรยจันทร์สังเกตการและตรวจสอบหลังได้รับรายงานว่าฝั่งไทยเปิดลำโพงถ่ายทอดเสียงหลอนให้ชาวกัมพูชาฟังซึ่งเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยผู้สูงอายุแล้วก็เด็กรวมถึงผู้พิการ
อืม
ล่าสุดเลยครับมีรายงานว่าฝั่งกัมพูชาโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งกัมพูชาส่งจดหมายถึงสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเรียกร้องกรณีการใช้เสียงรบกวนดังกล่าวโดยเขาบอกว่าเป็นการข่มขู่และคุกคามทางจิตวิทยาแนวชายแดนไทยกัมพูชา และบอกด้วยนะครับว่าการกระทำดังกล่าวของไทยนั้น เป็นการเปิดเสียงแหลมสูงดังต่อเนื่องเป็นเวลานานรบกวนการนอนหลับก่อให้เกิดความวิตกกังวลทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกไม่สบายทั้งทางร่างกาย
อ
แล้วก็จิตืใจ
ม
โอ้เขาบอกเลยนะครับว่าการกระทำดังกล่าวนั้น เป็นการกระทำที่ไม่มีที่ยืนในสังคมที่มีอารยธรรม
ค่ะ
ขัดแย้งโดยตรงกับหลักของกฎบัตรสหประชาชาติ แล้วก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ทำร่วมกันเมื่อ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา อยากจะให้ทาง UN นะครับเริ่มการสอบสวนทันทีเกี่ยวกับการใช้เสียงดังกล่าวแล้วก็เรียกร้องให้ยุติการกระทำดังกล่าวนะครับ
อาเรื่องไปถึง UN แล้วนะคะ
เนี่ยทำเป็นเอกสารยื่นไปที่ UN เลยนะครับ
เนี่ยค่ะ
จากเสียงโหยหวนผีไทยของเรา
ใช่ส่งเป็นจดหมายไปนะคะเป็น รายงานไปแล้วก็ใช้คำว่าเป็นการรบกวนและสร้างความหวาดกลัว จากกรณีเสียงผีหลอน
ครับ
แม่นาคเมื่อครู่นี้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ